ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระนาคปกใบมะขาม สมเด็จพระพุฒาจารย์ นวม วัดอนงคาราม กรุงเทพ จัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีการสร้างแบบพิมพ์ฐานสามชั้น และพิมพ์ฐานสองชั้น พระทั้งสองพิมพ์ ด้านหน้าจะมีพิมพ์บล็อกแตก และพิมพ์บล็อกไม่แตก สมเด็จพระพุฒาจารย์ นวม พุทธสโร วัดอนงคาราม มีลูกศิษย์ลูกหานับไม่ถ้วน ทั้งที่เป็นสงฆ์และขุนนางชั้นสูง ไม่ว่าที่กรุงเทพ ธนบุรี หรือที่ชัยนาทบ้านเกิด รวมถึงจังหวัดอื่นๆ วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมคือ พระนาคปกใบมะขาม จัดสร้างเป็นสามเนื้อคือ เนื้อเงิน เนื้อทองแดงกระไหลทอง และเนื้อทองแดงไม่มีกระไหล ประกอบพิธีปลุกเสกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีพระเกจิสี่รูปคือ หนึ่ง สมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์เทพวนาราม สอง สมเด็จพระพุฒาจารย์ นวม วัดอนงคาราม สาม พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า สี่ พระอุดรคณารักษ์ หรือหลวงปู่ศรี วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จัดสร้างแบบฐานสามชั้น และฐานสองชั้น ด้านหน้ามีด้วยกันสองพิมพ์คือ พิมพ์บล็อกแตก และพิมพ์บล็อกไม่แตก ด้านหลังองค์พระมีลักษณะเรียบ บางองค์ปรากฏร่องรอยการลงเหล็กจานอักขระยันต์ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มขนาดเล็ก ด้านหน้ามีพญานาคอยู่บนเศียรพระพุทธเจ็ดเศียร ใต้พระพุทธเป็นลำตัวนาคขดอยู่ ด้านหลังเหรียญมีลักษณะเรียบปรากฏร่องรอยการลงเหล็กจารอักขระยันต์ พระนาคปกใบมะขาม สมเด็จพระพุฒาจารย์นวม เป็นหนึ่งในห้าสุดยอดของเบญจภาคี พระนาคปกใบมะขามของเมืองไทย สมเด็จพระพุฒาจารย์นวมพุทธสโร วัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ขึ้นสี่ค่ำเดือนแปด ปีชวด สมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์ องค์ที่ สิบเจ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ศึกษาวิชากับหลวงพ่อคงวัดบางกะพี หลวงพ่อทับวัดทอง หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ศิษยานุศิษย์ พระมหาโพธิวงศาจารย์ หรือหลวงพ่อสารี อินทโชโต วัดอนงคาราม สหธรรมิก พระชัยนาทมุนี หลุ่น วัดพระบรมธาตุ พระอุดรคณารักษ์ศรี วัดพระเชตุพน สมเด็จพระพุฒาจารย์ นวม พุทธสโร มรณภาพ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แรมเก้าค่ำเดือนสิบ ปีวอก รวมสิริอายุ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่